ทดสอบยางอีกแล้วเหรอ มันจะได้เรื่องเหรอครับ มันจะธรรมดาหรือเปล่า โมเดลสำหรับรถพวกนี้มีหมด track เปียกๆนะ แล้วก็ขับแบบใช้ได้ถือว่าใช้ได้เลย เป็นยางที่ลง track และขับกลับบ้านได้เลย กลวยมันบางเอฟ วิ่งบนพื้นแบบนี้ยางไม่มีเสียงเว้ยลองไปเตียงโอ้โอ้โอ้โหพี่ว่าไม่ต้องไปเตะเตะแล้วมวยไปเป็นพริตตี้ดีกว่า ลองดูเป็นได้ ที่จอยฮะเมียจีไหมจีแจกแจกวาร์ปไหมแจกวาร์ปด้วยครับโอ้โหตายแล้วคลิปนี้เนี่ยไม่มีใครรออะไรเลยรอตอนจบคลิปอย่างเดียวแหละฮะครับสวัสดีครับเจอกันแล้วครับกับน้าแจ่ม
ค่ะ
AZC Original นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่สนามช้าง International Circuit กันอีกแล้วนะครับแล้วมาแล้วเห็นป้ายสีเหลืองๆข้างหลังครับ จี ที ยางตัวใหม่ล่าสุดที่วันนี้เขานัดมาเปิดตัวครับกับยางเรียกว่ารุ่น GTR สาม นะครับซึ่งเป็นยางสมรรถนะสูงนะครับเป็นยางเกรด semi-slick นะครับใส่รถซูเปอร์คาร์ใส่รถสปอร์ตใส่รถซูเปอร์สปอร์ตนะฮะก่อนอื่นเนี่ยเขาจะมาให้ผมลองของจริงพูดมาถึงตรงนี้นะครับนะอย่าลืมฮะกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยและใครที่รักกันก็กดแชร์ด้วยนะครับนะฮะมาดูตรงนี้เอาอีกแล้วนะทดสอบยางอีกแล้วเหรอมันจะได้เรื่องนะครับมันจะธรรมดาหรือเปล่ามันจะเหมือนคลิปก่อนหน้านี้หรือเปล่าว่าโอ้โหมาถึง เอ อาร์ ก็ test ยางดีอย่างนั้นดีอย่างนี้วันนี้เรามีเรื่องลึกๆนอกจากสมรรถนะของยางเพราะเชื่อว่าหลายๆคนนะครับดูมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยเอ๊ะ จี ที มัน จี ที คุ้นๆยางจีนหรือเปล่าใช่ไหมยังไงไม่กล้าใช้เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในครับเขาจะมาบอกเราว่ายางตัวนี้ผลิตออกมาเพื่ออะไรแล้วผลิตที่ไหนนะครับแล้วเป็นแบรนด์ของประเทศอะไรโอ้โหนี่เมื่อกี้ลั่นกันบึ้มบั้มบึ้มบั้มอ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในครับว่าเป็นไงกันบ้าง เอาละครับนะฮะช่วงเช้าเนี่ยเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูบรรยากาศของการเปิดตัวก่อนนะครับวันนี้เนี่ยบอกเลยฮะที่เห็นนี่ไม่ว่าจะเป็นนะครับฝ่าย technician นะครับฝ่ายการตลาดนะครับแล้วก็ยังมีนักแข่งนะครับนักทดสอบนะครับที่จะมาให้ข้อมูลของเรานะครับตอนแรกเนี่ยบอกเลยฮะเปิดตัวมาในสิ่งหนึ่งที่ผมแบบค่อนข้างที่จะอึ้งก็คือว่า ปกติเนี่ยผมเห็นยาง จี ที เนี่ยมาค่อนข้างพอสมควรแล้วนะครับ แต่ผมอาจจะมองไปในภาพที่ว่าเป็นยางราคาถูกหรือสมรรถนะที่แบบทั่วไปนะครับ วันนี้เปิดตัวนะครับ ยางที่เรียกว่าอยู่ในลายของตัวท็อปเขาเลยก็คือ จี ที อาร์ สาม นะครับนะฮะผมให้ดูดอกตรงนี้ไปก่อนนะครับ แต่สาระสำคัญนี่ที่เราแบบโอ้โหเพิ่งจะรู้วันนี้เหมือนกันคือว่ายาง จี ที ครับ เป็นยางของประเทศสิงคโปร์นะครับ แล้วเป็นเทคโนโลยีเนี่ยจากทางเยอรมันเนี่ยแล้วเรื่องของสมรรถนะเนี่ยผมบอกเลยว่ายางตัวนี้เนี่ยนะครับเป็นยาง semi-slick นะครับ ซึ่งนะฮะเขาบอกเลยว่าใช้งานลง track ได้นะครับ แล้วก็สามารถใช้งานตามปกติได้ด้วยนะครับนะนี่เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ แล้วอย่างนี้ที่เราเห็นเสื้อชุดนักแข่งตอนนี้เนี่ย แล้วแบรนด์นี้จริงๆเนี่ยเขา collab กันระหว่างสปาโก้ด้วยนะ เพราะนั้นเทคโนโลยีที่เราเห็นเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะมาจากสนามแข่งนะครับ นักทดสอบเขาเนี่ยทดสอบให้เราเห็นเลยว่าตัวยางนะครับเขาเอาไปเปรียบเทียบนะกับแบรนด์นะครับที่ติดตลาดอยู่ หรือแบรนด์ที่ราคาสูงกว่ายาง จี ที เนี่ยเขาเรียกว่า สอง เท่านะครับ สมรรถนะที่เราเห็นนะครับ เรียกว่าไม่หนีกันเลย และยิ่งบางตัวบางจุดเนี่ยนะครับเจ้าตัว จี ที อาร์ เนี่ยสามารถทำสมรรถนะในการทดสอบเนี่ยได้สูงกว่ายางที่เขามาเปรียบเทียบด้วยซ้ำแล้วก็ทีนี้ก่อนที่เราจะลงไปใน station แรกเนี่ยโอ้โหผมแวะผ่านตรงนี้นะครับอยากจะให้ดูว่านี่แหละยาง จี ที เนี่ยณตอนนี้นะครับเขาเรียกว่าสำหรับรถสปอร์ตรถซุปเปอร์คาร์เนี่ยมีไซส์ทุกรุ่นนะครับมีไซส์แทบทุกรุ่น มาแล้วสงสัยเราจะต้องเป็นลูกค้า จี ที นี่มาดูอันนี้ก่อนเลยครับ station นี้เนี่ยเขาจะให้ลองมินิกับยาง เอส ทู แล้วเป็น twin track ด้วยคือปล่อย สอง คัน เร็วก็เกิดนะครับ ช้ากว่าเขานี่เสียเลยนะ เดี๋ยวไปดูเลยว่าผมขับเป็นยังไง ไป สบาย แค่นี้
Okay, be ready and three, two, one, go.
เฮ้ยใช้ได้เลยนะ อันนี้ยางเนี่ยนะครับยังไม่ถึงรุ่นที่เราจะไปลองกันนะ อันนี้แค่ Sport เอส ทู เท่านั้นนะครับ track เปียกๆถือว่าใช้ได้เลย เอาละครับเรียบร้อยกันไปสำหรับ station แรกนะครับรอบเช้าสบายๆนะครับนี่ฮะรอบบ่ายเดี๋ยวเราจะต้องไปลองกับยาง จี ที อาร์ สาม นะครับอันนี้แหละไฮไลท์นะครับแต่ก่อนอื่นฮะกองทัพเดินด้วยท้องครับก็ทานข้าวสักนิดนึงฟังอบรมกันสักหน่อยแล้วก็มาดูคุณสมบัติของเขาเพิ่มเติมอีกสักนิด ใช่เลยเพิ่นจับน้องแก้วที่ร้านเปลี่ยนชุดพิตตี้มาชื่ออะไรครับ อ่าโอเคชื่อจริงชื่อเมย์นะฮะ ไหนดูโทรศัพท์หน่อยปลดล็อกให้หน่อย
เดี๋ยวดูทำไม
ปลดล็อกให้ก่อนปลดล็อกนิดนึง อ่าหมดแล้วฮะ อะไรอ่ะมันเข้าอะไรเนี่ย
แล้ว
เอ้ย
แล้วพอ
อะไรเนี่ยมันไม่เข้าอะไรเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่ต้องปลดวางก่อน
ไหนเอาหน้าเอาหน้ากันมาไหนมันไม่เข้าเครื่องคิดเลขอ่ะ อ่ะพอละถ่ายเสร็จแล้ว เสร็จแล้ว ใช่เนี่ยจบแล้ว น้องอะไรน้องเมย์เออต้องไปจากน้องเมย์อีกแล้วไปดีกว่า เอาละฮะกว่าจะถึงรถแม่แล้วก็แวะหลาย station เหลือเกินนะครับมันอดใจไม่ไหวจริงๆนะฮะ <laughs> เรามาลุยกันจริงจังครับรถที่จะต้องลองกันต่อไปนี้นะครับมีทั้ง Audi ที ที แล้วก็มี Porsche Carrera เก้าเก้าสองแหม่อันนี้ถนัดของเราฮะ จี ที อาร์ สาม ผมจะให้ดูแบบเต็มๆรอบเลยนะครับลุย
ตามไปเลยครับพี่
ยาง treadwear เขาเท่าไหร่รู้ไหม
เออรู้สึกจะสองร้อย
ใช่เหรอสองร้อยกว่าเลยเหรอ
กว่ากว่านะครับรู้สึกจะใช่
เฮ้ยสองร้อยกว่าไม่ร้องเลยอ่ะ treadwear สองร้อยกว่าเดียวก็ไม่ร้องเลย โอ้ยยาง ยางดีว่ะ หมดรอบแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่พี่
ยางไม่ร้องเลยเว้ย
ใช่ครับ
เออ ขอลองพอสดีกว่า
โอเคครับพี่
เบรกก็ดีว่ะ ไม่โอเคเลยนะเนี่ย
โอเคเลยใช่ครับ มันไม่ร้องเลยอะครับ
อืม ไม่น่าใช่สองร้อยมั้ง
เดี๋ยวต้องไปดูอีกทีพี่
เออ เมื่อกี้มันยังไม่สะใจครับนี่ คาเรล่าดีกว่า เดี๋ยวจะไปโค้งที่เรามีความหลังกันไป
ช่องแคบนิด ลองจับ feel ยางดูครับ ไปครับ กอดไว้ครับกอดไว้นั่นแหละครับ โอเคเบรกหนักนิดนึงครับ สวยครับ
โอ้ยยางแม่งไม่ร้องเลยเว้ย
โอเคยกครับ เบรกครับ หนักอีกครับหนักอีกหนักอีกนั่นแหละสวยครับ โอเคครับ ตรงนี้จะแคบนะครับเบานิดนึงนะครับที่เดิมครับ ไปครับเหมือนเดิมครับ
ผิด กลวยมันบังเอเปกนะ มันบังคับเราไม่ให้ speed นะ
อ่าอันนี้เราออกเข้า pit lane ได้เลยนะครับ ไปครับนะเดี๋ยวเราตูดออกได้เลยครับ
โอ้ยแม่งดี ใช้ได้เลยอ่ะเฮ้ยเป็นไงดีป่ะ ฮะ ดีมากความหมายคือดีมากครับ เอาละอีกสักนิดนึงฮะจะไม่ลองก็ไม่ได้จอดอยู่ไกลๆครับ เฟอร์รารี่นะฮะแล้วก็พอชอีกคัน ไม่ลองไม่รู้ขออีกสักหนึ่ง station ขำๆครับผม
ครับ อ่าเบรกชะลอความเร็วหน่อยขอบคุณครับช้าอีกนิดนึง อ่าในโค้งผมขอช้าให้ผมนิดนึงครับขอบคุณครับ เข้าประตู ทางซ้ายกดได้เต็มที่เหมือนเดิมครับสามตัวแล้วก็สองตัวครับ ชะลอนิดนึงขอบคุณครับ ลงไปครับ ก็ตรงนี้เราจะตัดเป็นเส้นตรงนะครับ นี่ตรงไปเลยครับตรงไปครับตรงไปโทษทีใช่ครับ
เมื่อกี้ยังงงๆอยู่นะนี่เดี๋ยวก่อน นี่ต้องคันนี้ เดี๋ยวรู้ เราจะไม่สนใจ inductor แล้วพูดจริง งงเลยเมื่อกี้งงเลยไม่เฟี้ยว คันนี้รอบสองโอ้โห เดี๋ยวรู้จัก
ตัวเลยครับ เดี๋ยวรอบนี้ผมปรับเป็นโหมดสปอร์ตไว้ให้นะครับ เดี๋ยวลองดูครับ โอเค กดไปเลย เตรียมตัวครับ ยกคันเร่งครับ อ่าไหลไปก่อนครับ ค่อยเบรกนะฮะ อ่าสองตัวเตรียมตัว
เบรกร้อยเลยได้ไหม
อ่าแตะเบรกเลยครับ
เบรกนู่นเลยไม่ได้เหรอ
<laughs> รอเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอลงก่อนนะ
โอ
<laughs> โอเค เบร้กเพิ่มนิดนึงครับ ลองเข้าโค้งดูครับ โอเค กดไปต่อเลย โอเค ยกคันเร่งครับ เตรียมตัวแตะเบรกครับ โอเค เดี๋ยวเรา slow down นิดนึงนะครับตรงนี้ เดี๋ยวเข้าตามเฟอร์รี่ไปได้เลยครับ เป็นไงบ้างครับ เกียร์ พี ดี เค ครับ สนุกไหมฮะ
อ่าดีนะ
สังเกตยางเวลาที่ขับความเร็วสูงเนี่ยมันจะมีความไม่เข้ามากวนห้องโดยสาร
ไม่ดังเท่าไหร่นะ
สังเกตเสียงเครื่องเลย ใช่ ถือว่าทำมาได้
ยางก็ไม่ดังนะ เอาละครับเรียบร้อยไปหนึ่ง station สอง station สาม station นะฮะและ station ที่ไม่สามารถเอ่ยนามได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศกันต่อบอกเลยว่าโอ้โหแต่ละท่านแต่ละคนนะครับอ่ะอยากให้ดูสาระกันสักนิดหนึ่งนะฮะเรื่องของยางนะครับไปเราไปดูสาระกันต่อครับ
เป็นไงบ้างอะ เป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้าง
นี่ทดสอบไปทั้งวัน
โอ้โหนี่อะไรเนี่ย เอาแบบสรุปเลยปะล่ะในระหว่างแบบ
ระหว่างรอ
โอ้โหคนเยอะมากนะครับงานเนี่ยเขามากันแบบไม่ใช่เพียงแค่ประเทศไทยนะ
น่ะ
มากันหลายประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นอินโดเยอรมันสิงคโปร์
อ่า สิงคโปร์ บริษัทมาจากยุโรปก็มีมาทดสอบ
อ่าไม่ว่าจะมาจากทางยุโรปหรือเอเชียเยอะมากนะไม่ใช่ว่าเอาแค่เรามาทดสอบนะวันนี้ dealer เขาผู้บริหารฝ่ายเทคนิคมากันเพียบ
ครับ
คือยังไงจะให้กูสรุปเลย
สรุปเลยว่าไงชอบชอบหรือเปล่า
สรุปเลยเอามา มามามายืนตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเขาจะแบบแอบได้ยินข้อมูลของเรานะนะครับ ผมสรุปให้อันดับแรก อันดับแรกก่อนเลย แบรนด์ จี ที อย่างที่พูดไปนิดๆแล้วในคลิปนะฮะแบรนด์ จี ที นะเป็นแบรนด์ของประเทศสิงคโปร์นะครับแล้วทีมงานฝ่ายเทคนิคที่เราเห็นเนี่ยโอ้โหทางเยอรมนีเขาก็มีแล้วก็สนามที่เขาทดสอบทางอังกฤษนี่ก็เยอะนะครับแล้วโรงงานผลิตเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอินโด แล้วโรงงานใหญ่ตอนนี้ผลิตอยู่ที่ประเทศจีนเพียงแต่ว่าตรงคุณต้องเข้าใจว่าประเทศจีนเนี่ยโอ้โห material เขาค่อนข้างที่จะแบบค่าแรงงานเขาค่อนข้างแบบต่ำเขาสามารถทำราคายางได้นะครับแต่จริงๆแล้วแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ของสิงคโปร์นะครับแล้วทีมงานก็เป็นทางฝั่งยุโรปแทบทั้งสิ้น นะครับนะแล้วดูฮะนี่เสื้อคุณเห็นไหมข้างหลังนี่อะไรนี่ นี่สปาโก้เนี่ย เขาก็จับมือกันเพราะนั้นคุณมั่นใจได้ว่าแบรนด์นี้ไม่ใช่ไก่กานะครับ
ระดับโลก
ระดับโลกระดับโลกนะแล้วที่สำคัญเนี่ย จี ที โลโก้แบบนี้เขาเน้นยางสมรรถนะสูงยางรถสปอร์ตยางซุปเปอร์คาร์นะครับเอาง่ายๆอ่ะไม่ว่าจะพูดเลิศหรูขนาดไหนเนี่ยเอาวันเนี้ยที่มาลองเนี่ยบอกเลยว่า best and the best นะครับเพราะว่าทางข้อมูลทางเทคนิคเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการทดสอบในสนามที่เขาทดสอบมาแล้วนะครับเทียบกับแบรนด์ดังๆต่างๆแล้วพอมาถึงตรงนี้ handling เฟี้ยวเลย
สุดยอด
ใช้ได้เรื่องของ grip นะครับผมก็สาดโค้งไปไม่ใช่ธรรมดาที่เห็นเนี่ยไปทดสอบเรื่องเบรกเนี่ยไอ้เรื่องเบรกเนี่ยเขาไม่ย้อยผมกระแทกแบบเต็มที่นะเหมือนจะขัดขัดกันอยู่แต่สิ่งที่ชอบก็คือเสียง
อืม ครับ
คือยางแบบเนี้ย จริงๆเสียงมันควรจะต้องหนวกหูมาก
อ่ะ
นะแต่กลับไม่หนวกหูเลยนะเพราะนั้นเนี่ยคือเอาอยู่นะ
ราคาอย่าลืมคุณอย่าลืมที่เขาบอก
ไอ้ตรงนี้ตรงนี้ยังไม่สรุป
อ่า
เราเอาเรื่องของคุณภาพก่อนคุณจากที่คาดหวังมาเนี่ยให้คะแนนสิบเนี่ยนะ
อ่า ครับ
เออให้เกินสิบ
อ่า
เพราะอะไรรู้ไหมเดี๋ยวจะหาผมอวยคุยมาทั้งหมดยางที่เขาทดสอบมาทั้งหมด เทียบกับแบรนด์ที่ประสิทธิภาพใกล้เคียงกันเนี่ย
ครับ
ถูกกว่าครึ่งหนึ่ง
ราคาคือตัวสิ่งสำคัญ
โอ้โหชั่วโมงนี้
อ่า
นะของไม่ต้องเน้นคุ้ม
อ่า
ต้องเน้นคุ้มคนมีเงินเยอะนะครับแต่บอกเลยว่าช่วงนี้ต้องใช้กันอย่างประหยัดนิดนึงนะแล้วราคาเนี่ยโอ้โห
ครับ นี่ นี่เก๊ข่าวว่าแอบไปสั่งไฟเฟอร์หนึ่งชุด
หากสั่งแล้วผมสั่งใส่เฟอร์ลำใหม่ผมแล้ว
อ่าหนึ่งชุด
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวจะอาจจะได้ดูใน episode ต่อไปหรือถ้าตัดทันเนี่ย
อ่า อ่า
เดี๋ยวจะลองเฟอร์ลำใหม่ผมที่กำลังมาเนี่ยเดี๋ยวจะมาดูว่า รถคันละยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดล้านเนี่ยใส่ยางแบรนด์นี้ไหมเดี๋ยวจะหาว่าเฮ้ยเขาจ้างมาเปล่าเขาจ้างมาก็อวยไปแจ่มแม่งลองอะไรก็บอกดีไปหมดอะมันไม่ใช่มันไม่ใช่เดี๋ยวผมใส่เองด้วยและเสียเงินซื้อด้วยนะครับแล้วยังมี
ใช่ ไม่ได้
Type R เอฟ แอล ห้า ของผมอีก
จะใส่ด้วยเหรอ
เมื่อกี้ไปถามแล้วมันจะมีอยู่อย่างหนึ่งเพราะตัวผมก็เป็นร้านขายยางนะเราขายยางด้วยยางดีๆมักไม่มีให้ซื้อ
อ่า
นั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ไม่มีไซส์
ยี่ห้อนั้นก็ดียี่ห้อนั้นก็ดีพอจะสั่งไม่มีของ
อ่ะ
เมื่อกี้เช็คไปมีเลยมีเลยสองสี่ห้า สามศูนย์ห้านะสองหกห้ามีหมดแล้ว High Performance จี ที สาม นะเพราะฉะนั้นวันนี้สรุปง่ายๆแค่นี้ถูกและดีของจริงไปก่อนสวัสดีครับตี้เหรอวะ พิตตี้อะไรใส่กางเกงอย่างงี้วะ น้อง น้องพิตตี้เหรอโอ้โอ้โหเดี๋ยว เดี๋ยว โอ้โห คือโดนด้วยไง ดีนะไม่ต่ำกว่าเข็มขัด มาทำอะไรครับเนี่ย
เขาจ้างหนูมารำมวยโชว์ค่ะ
ลำมวยโชว์
ใช่ค่ะ
พี่ว่าหน้าอย่างเราไปเป็นพิตตี้ดีกว่าพิตตี้ขาด
พี่เหรอคะ
พิตตี้ขาดวันนี้ไม่ได้เลยเนี่ยมากันหนึ่งสองสามรถโอ้โหทรงสปงสปอร์ต พี่ว่าไม่ต้องไป เตะเตะแล้วมวย ไปเป็นพิตตี้ดีกว่า
แต่หนูไม่เคยเป็น
อืมลองดูเป็นได้ชัวร์ไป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 
มันมันมีหมวกข้างในไง เอาหมวกป่ะ โอ้ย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  เอ้ยแนบแนบ แนบอืมอืม
จุ๊บด้วย
เมื่อกี้พอพอออกแล้วเป็นยังไงนะ ตกใจ อ้าวใครกอดบ้างนี่นี่กอดเรียบร้อย ชื่ออะไรคะชื่ออะไร
จอยค่ะ
ชื่อจอยคะมีไอจีไหมจีแจกแจกวาร์ปนะนี่ไอจีอะไรครับ
Underscore underscore A R P H
เดี๋ยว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  ทำไมมัน underscore เยอะจังอะ
สามครั้งค่ะ
สามครั้งไอทีขออีกทีค่ะ
Underscore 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 A R P H A K R O N J J ค่ะ
โอเค
ทันไหมอ่ะ
ทันนะไม่ทันเรื่องมึงนะครับคนต่อไปครับเฮ้ยแต่น้องก็เวลาใกล้ๆน้องเขาน่ารักนะ
อ๋อหนูสวยในโลก
ต่อไปครับชื่ออะไรครับ
ชื่อกัดค่ะ
ชื่อกัดเฮ้ยของจองกันด้วย
ชื่ออะไรคะพี่ชื่ออะไร
กักกัดกัดกักเนี่ยเป็นไง อ่ะ ไอจีครับผม
อ่าหนึ่งเก้าห้าค่ะแล้วก็ dot ศูนย์หกหนึ่งสองค่ะ
สายมูเหรอคะ
วันเดือนปีเกิดค่ะพี่ใช่หนึ่งเก้าเก้าห้าเขาก็รู้หมดแล้วว่าแก่
โอเคคนต่อไปครับคนต่อไปครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อมุ้งมิงค่ะ M M M underscore M U T C H A L I N ค่ะ
ขอประทานโทษเมื่อคืนนอนน้อยค่ะ
อุ้ยโอ้โหไกลอะไกลทางนู้นชื่ออะไรคะ
ขยับมาใกล้ๆค่ะ สวัสดีค่ะซันซันค่ะ
ซันซัน จะต้องมีชื่ออะไรกันแปลกๆนะ
ซันซันค่ะ
แจกวาวด้วยครับ
S U N S U N J I N T C ค่ะ
ชัดเจนนะคนนี้ชัดเจนนะครับ
ฝาก TikTok ด้วยได้ไหม
นี่อ่านี่นี่นี่
ฝาก TikTok ด้วยนะคะ
TikTok จากช่อง TikTok ด้วย
ชื่อว่าคุณซันซันจะโดนแม่ตีค่ะ
ฮะเดี๋ยวดูซิว่าหน้าโดนตีหรือเปล่า อ้าวโหตายแล้วตายแล้ว
โดนแม่ตีไหม
ต้องไปออกกำลังกายแล้วนะอย่างเงี้ยโอ้โห
ชื่อเมเม่ค่ะ
เมเม่อย่าจำซ้ำกับน้องเมย์นะ
ใช่ชื่อชื่อแบบ
เมเม่เมเม่
เรียกเรียกเม่ก็ได้ค่ะ
ไอจี
M M score K A M O N R A T ค่ะ
คลิปนี้เนี่ยไม่มีใครรออะไรเลยรอตอนจบคลิปอย่างเดียวแหละฮะใช่ไหมดูมาถึงตอนนี้เนี่ยรอแค่นี้เองใช่ไหม หายไปไหนเนี่ยยังไม่ครบเลย น้อง น้องเมย์พี่ไปไหนเนี่ย ชื่ออะไรครับ
ใช่ไหมเมย์
เมเมเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้นี่อะไรนะ
เมเมเม่
เมเม่อ่ะ
เมเดียวแหละ
อันนี้คือ
เมค่ะ
เมค่ะ สรุปแฟนดุไหม
อันนี้คือเริ่มสัมภาษณ์แล้วเหรอ ไม่มีค่ะ
ไม่โอ้ ไม่ไม่ไม่ได้ เดี๋ยววงแฟน
เริ่มใหม่เริ่มใหม่
เดี๋ยวแฟนเขาดูอยู่ มีแล้วแน่นอนแฟนดุปะ
ไม่ดุค่ะ
ไม่ดุห่วงไหม
ไม่ค่ะ
คบกันมานานยัง
ต้องตอบใช่ไหมคะ
ต้องตอบ
พอสมควรค่ะ
เพราะนานแล้ว นานแล้ว
ค่ะ
รักกันดี ไม่ทะเลาะกันเลย
ตีกันทุกวันค่ะ
ตีกันทุกวันตีทางไหนตีอย่างนี้หรือว่าตีอย่างนี้หรือว่ายังไงตีกันยังไงตีกันอ๋อทะเลาะกันแบบหยอกเอิญ
ใช่ค่ะ
แบบว่าเออแบบตามภาษาแบบแฟนกันอะไรอย่างนี้อ่ะเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้นะครับยาง จี ที ของเราจบแต่เพียงแค่นี้นะฮะวาร์ปเราก็ไม่แจกนะครับไม่ต้องรู้จักนะฮะแล้วเราก็ตัดออกไปเลยไม่ต้องรู้จักว่าน้องเขาเป็นใครนะครับทุกคนจบนะฮะแจกไอจีเลยครับ
ค่ะ Instagram นะคะ m m m a m a y y ค่ะ
อืมได้ยินกันชัดทุกคนนะฮะ ขอดูรูปแฟนหน่อยดิดูหน่อย
ปกติไม่ได้ถ่ายรูป
แฟนแฟนหนูคนนั้นกับพี่คนนี้เองดูแลหนูอยู่กูว่าใช่ คือมันเดินเฉียวไปเฉียวมาเฉียวไปเฉียวมาเนี่ยใช่ไหมคนนี้ใช่ไหม
ใช่ก็ได้
คนที่เปิดเผยไม่ได้คือปะทวยใช่ไหม ฮะแน่ๆเลยว่ะขอดูรูปมีรูปคู่ปะ
น่าจะอยู่ในเครื่องพี่เขา
เยดโด จบนะครับก็คลิปคลิปนี้เราจบแค่น้องเมย์นะฮะเอ็กปะทวย เลิก